ธรรมะสวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ค่ะ คลิปนี้นะคะ คุณครูฝันจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องเสียงกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองสิ่งใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและโพล่า จะพาไป
ตอนหรือเสียงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> สนุกจังเลยท้องฟ้าตอนกลางคืนในป่านี่สวยสวยเนาะ
แล้วไม่ต้องห่วงเลยนะ แถวเนี้ยไม่มีสัตว์ป่า รับรองว่าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้
โหโพล่า นายหาวทำไมล่ะเนี่ย
ย
เสียอารมณ์หมดเลย
โอ้มันเริ่มง่วงแล้วอ่ะ
ก็ดึกแล้วนี่นะ งั้นวันนี้ก็เข้านอนกันได้แล้วดีกว่า
แต่ลิปดายังไม่ง่วงเลยนี่คะ
นอนเร็วๆ จะได้ตื่นมาสนุกแต่เช้ากันดีกว่านะจ๊ะ
โอ้
โอ้ยใครง่วงกันแน่เนี่ยกรนดังขนาดนี้จะหลับได้ยังไงอะ เอ๊ะอะไรอะนั่นเสียงอะไรอะ
ฮึบ นอนเต็มอิ่มเลย อากาศตอนเช้านี้ก็สดชื่นสดชื่นอ่ะ ฮะโพล่าเป็นอะไรล่ะเนี่ย ตาแดงเถือกเลยอ่ะ
ก็เมื่อคืนมันมีเสียงอะไรเต็มไปหมดเลยนะสิ น่ากลัวจะตาย โพล่านอนไม่หลับเลย
ลิปดาไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ หลับดีออก แล้วคุณลุงก็บอกว่าแถวนี้ไม่มีสัตว์ป่าไม่ใช่เหรอ แล้วจะไม่มีเสียงอะไรได้ยังไงกัน
แต่โพล่าได้ยินจริงๆนี่ มีหลายเสียงด้วย
เอาทั้งคู่ทะเลาะอะไรกันแต่เช้าเนี่ย
ก็โพล่านะสิคะมาโกหกว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงเต็มไปหมดจนนอนไม่หลับอ่ะ
จริงๆนะครับคุณพ่อ
แน่ยังจะเถียงอีก ก็คุณลุงบอกว่าไม่มีสัตว์สักหน่อย แล้วจะมีเสียงได้ยังไงกัน
มีได้สิ
เอ๊ะได้ยังไงล่ะคะ
ลิปดารู้ไหมว่าเสียงอ่ะเกิดขึ้นได้ยังไง
ก็เราพูด ก็เลยมีเสียงยังไงล่ะคะ แล้วถ้าเป็นสัตว์ก็ร้องยังไงคะ
นั่นก็เป็นแค่วิธีหนึ่งจ้าแต่หลักการจริงๆที่ทำให้เกิดเสียงก็คือการสั่นสะเทือนของวัตถุต่างๆเมื่อมันสั่นสะเทือน ก็จะให้กำเนิดเสียงซึ่งสามารถทำได้หลายวิธีเช่นดีดสีตีเป่า ซึ่งเสียงก็จะต่างกันไปตามวัตถุที่ให้กำเนิดเสียงอย่างเสียงของคนหรือสัตว์ก็เกิดจากการสั่นสะเทือนของอวัยวะในลำคอนั่นเอง
อ๋อ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นแบบนี้นี่เองอะ
แสดงว่าเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงวัตถุในป่าสั่นใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็อย่างใบไม้หรือต้นหญ้าที่ถูกลมพัดก็เลยทำให้เกิดเสียงยังไงล่ะ
แต่ว่าโพล่าบอกว่าได้ยินเสียงเต็มไปหมดเลยอะแค่ใบไม้จะทำให้เกิดเสียงได้เยอะแยะเลยเหรอคะ
ได้สิเสียงเนี่ยเกิดจากการสั่นของวัตถุใช่ไหมซึ่งความเร็วในการสั่นก็จะทำให้เกิดระดับเสียงที่ต่างกันได้ด้วยถ้าความเร็วในการสั่นมากก็จะทำให้เกิดเสียงแหลมสูง ถ้าความเร็วในการสั่นน้อยก็จะทำให้เกิดเสียงทุ้มต่ำวัตถุชนิดเดียวกันเลยทำให้เกิดเสียงได้หลายเสียงยังไงล่ะ
ลิปดานึกอะไรออกแล้วล่ะค่ะ ถ้าเกิดเสียงได้แบบนี้ เราก็เอามาทำขลุ่ยได้นี่นา
ยังไงเหรอลิปดา
ก่อนอื่นคุณลุงคะ มีหลอดพลาสติกหรือเปล่าคะ
มีสินี่ไง
ก่อนอื่นก็เอาหลอดพลาสติกมาตัดให้ได้ความยาวต่างๆกัน และก็ติดเรียงกันตามความยาว พอเราเป่าลมใส่ หลอดที่ยาวไม่เท่ากัน ก็จะสั่นไม่เท่ากันด้วย ก็จะได้เสียงแล้ว
โอ้โห ลิปดาเนี่ย สร้างสรรค์ผิดคาดเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวลิปดาจะช่วยฝึกให้ชินนะ โพล่าจะได้นอนตอนกลางคืน
เอ้ย ฝึกแบบนี้หูโพล่าจะหนวกเอาก่อนนะสิ โอ้ย ลิปดา พอสักทีเถอะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิปดากันด้วยนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน เมื่อชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมไปทำใบงานเพื่อทบทวนความรู้กันด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ